อ่านก่อนใครได้ที่เพจทานุกิมังงะ เว็บสำหรับคนชอบอ่านมังงะ สถานีเจียงซื่อ คนเยอะชะมัด เผื่อไว้หน่อยทำอะไรให้มันปลอดภัยไว้ก่อนจะดีกว่า ดวงตาในรอยแยก หลังจากกลืนกินผู้เปลี่ยนเพศแล้ว จะสามารถเปลี่ยนสิ่งที่ปิดบังดวงตา และป้องกันกฎของปีศาจประเภทนี้ได้ ปัญหามันอยู่ที่ตั๋ว ไปดูห้องขายตั๋วก่อนก็แล้วกัน ต้องลองซื้อตั๋วดูถึงจะรู้ ไม่สิ ไม่ได้สิ ชิงจือก็เคยบอกฉันไว้ว่าช่วงนี้ให้ระวังเรื่องรถไฟ งั้นอย่าขึ้นจะดีกว่า ความสนใจของหน่วยพิเศษอยู่ที่รถไฟหรูเย ถ้าฉันไปซื้อตั๋วที่ห้องขายตั๋ว ก็เท่ากับว่าเปิดเผยตัวตนต่อหน้าหน่วยพิเศษ ถ้าฉันขึ้นรถไฟแบบไม่ซื้อตั๋ว มันก็คงจะดูผิดปกติ พวกนั้นน่ะต้องคิดว่ามีปัญหาแน่ๆ ตอนนี้หน่วยพิเศษยังมีประโยชน์อยู่ ไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกับพวกนี้ น่าสนใจดี นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันต้องรับมือกับปีศาจหลังจากที่ฉันเปลี่ยนหัวใจ จะว่าไป ฉันก็ปลอมตัวได้นี่นะ ลองเปลี่ยนเพศอีกครั้ง แล้วก็ปลอมตัวดู แบบเฉียนอยู่ไป หรือว่าชิงจือดี <laughs> น่าจะได้นะ <laughs> น่าสนใจนี่ ลองดูก็ไม่เสียหาย คุณครับ ไปสะพานเฮอเชียนยังไงครับ ไปทางถนนเฉิงหัว เรียกแอปแท็กซี่ดีกว่า 2 นาทีต่อมา
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันลงแถวนี้แหละ พอดีเห็นคุณกำลังจะรับผู้โดยสารนะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
เอ๊ะ ประธาน คือบังเอิญจังเลยนะคะ ทำไมคะ ประธานไม่ขึ้นรถหรอ
ไม่มีอะไร เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันใส่แว่นแล้ว แต่ทำไมยังรู้สึกแบบนี้อีก
ประธาน
หรือว่า ฉันไม่ไปละ
เอ๋
ผู้โดยสารยกเลิกแล้ว หา เฮ้ย แกล้อเล่นหรือยังไง ฉันอะขับมาถึงที่นี่แล้วไม่ยกเลิกเนี่ยนะ อีก5 วินาที นายจะลืมทุกอย่าง หา นี่ฉันไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ
ประธาน เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
นี่เธอจะไปไหนหรอ ไปด้วยกันสิ ฉันจะไปเป็นเพื่อน
คือประธานฉันคิดไปเองเหรอ ประธานจะไปเป็นเพื่อนกับฉัน อุ๊ฟ แล้วยังจับมือฉันอีก นี่หมายความว่ายังไงกัน หืม คิดไปเองทั้งนั้น คนแบบประธานคงจะพูดไปงั้นๆแหละ คงไม่ได้เป็นห่วงเธอจริงๆหรอก คิดดูสิ เธอไม่กลัวหรอ ถ้าเขาสนใจเธอจริงๆนั่นแหละ เรื่องใหญ่ ไอ้หยา ไม่หรอก หยวนจนเสื้อก็เป็นผู้ชาย จะสนใจเธอก็ไม่แปลก ยิ่งไปกว่านั้น นี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการหรอ ทำให้ความปรารถนาของเธอเป็นจริงได้แล้วไง ฉันจะไปสัมภาษณ์งานนะคะ งั้นรบกวนประธานไปเป็นเพื่อนหน่อยนะคะ ช่างเถอะ ความสุขแบบนี้ ฉันอยากให้มันอยู่ไปนานๆเลย
สัมภาษณ์งาน ฉันจำได้ว่าเธอเป็นสมาชิกทีมของฉันนี่
ไม่ใช่ค่ะ แค่ไปทำภารกิจกำจัดวิญญาณทั่วไป แต่ลูกค้าอยากคุยด้วยแบบเห็นหน้านะคะ ประธานก็บอกให้ฉันฝึกตัวเอง ไม่ใช่หรอคะ
เข้าใจแล้ว
ใกล้จัง มีความสุขมากๆเลย
ใช่ทางนี้ไหม
ถึงซอยนี้มันจะดูแปลกๆ แต่มันไม่น่าจะมีอันตรายอะไรนะคะ แค่เปลี่ยวแล้วก็แค่ ไม่มีปีศาจหรือวิญญาณอะค่ะ ถึงแล้วค่ะ คุณยายอยู่บ้านหรือเปล่าคะ
ทำนายชะตา7เหรียญ ทำพิธีเริ่มต้นที่8เหรียญ ส่วนการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ราคาตามตกลง พวกเธอมาทำอะไร
คุณยาย ฉันมาตามที่คุณช้างว่าจ้างค่ะ คุณช้างบอกว่าก่อนจะรับงานต้องมาให้ดูดวงชะตาให้ก่อนว่าเหมาะสมหรือเปล่า
อ๋อ งั้นก็เชิญเข้ามาข้างในสิ ลูกค้าของคุณช้างไม่ต้องจ่ายเงิน นั่งตรงนี้สิ เดี๋ยวยายจะดูดวงให้ พวกเด็กสมัยนี้นะ ไม่ต้องถามก็รู้ วันเดือนปีเกิดตัวเองจำไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> จำไม่ค่อยได้ค่ะ
เครื่องรางในห้องนี้บางชิ้นก็มีพลังจิตอยู่จริงๆ แต่หมอดูคนนี้ไม่มีพลังวิญญาณอะไรเลยสักนิด โยโย่สั่นกระดิ่งโยโย่
เฮ้ย
แม้แต่คุณสมบัติขั้นต่ำที่จะเป็นคนในหน่วยพิเศษก็ยังไม่มีไอ้ยา จ้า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 ฮุราฮุราฮุรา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  เทพแห่งความสุขทางตะวันตกเฉียงใต้ เทพแห่งโชคลาภทิศตะวันตก เทพแห่งความเป็นสิริมงคลทิศตะวันออก เกิดในเดือนเกิงจิน วันอี้หยง ยามปิงจือ เหมาะสมมาก แต่ว่าในดวงมีเคราะห์ชีวิตจะไม่ราบรื่นนะ <laughs> อยากแก้ดวงชะตาไหม แค่เธอกับคู่รักจ่ายค่าทำพิธีเล็กๆน้อยๆ เปลี่ยนดวงได้ด้วยเหรอ โอ๊ยเจ็บนะ เลิกสร้างเธอเป็นขลังได้แล้ว พวกเด็กบ้านี่ เสี่ยวไป เธอดูออกไหมว่าสิ่งของชิ้นไหนที่มีพลังจิต
ขวดใบนี้กับอันนั้นก็มีพลังจิตอยู่ค่ะ
ฮะ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือพรมที่เรายืนอยู่นี่แหละค่ะ
จะใช้ของผิดกฎหมายต่อหน้าผู้ตรวจสอบเนี่ยนะ บ้าไปแล้วหรือยังไง เจ็บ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  ฉันผิดไปแล้ว ไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะ ฉันทำไปเพื่อหาเงินก็เท่านั้น ลูกชายของฉันแม้แต่แม่ก็ยังไม่เคยเลี้ยงดูเลย ไอ้โย รู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไร แต่เห็นว่าไม่ได้ร้ายแรงมาก ฉันก็จะไว้ชีวิตไปก็หลอกกัน ถ้าเจออีก คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยไปง่ายๆแน่ ฉันน่ะไม่สนใจเรื่องอายุอะไรทั้งนั้น เข้าใจไหม ยายผิดไปแล้ว ยายผิดไปแล้ว จะไม่ทำแล้ว จะไม่ทำอีกแล้ว ไปกันเถอะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก
ค่ะ ประธาน
ถ้าแกกล้าทำอะไรดวงชะตาของเสี่ยวไปแล้วก็ ไม่แล้ว ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้วจริงๆจ้า จำคำพูดของตัวเองไว้ให้ดี เข้าใจแล้ว <laughs> ฉันก็แค่แกล้งไปอย่างนั้นล่ะ ตอนนี้ฉันจะ ฮะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ มันเป็นไปได้ยังไง บ้านของฉันอยู่ไป
จะปฏิเสธเขานี่ก็ยากจริงๆ ขอบคุณค่ะท่านประธาน แต่ว่ามันดึกมากแล้ว
เสี่ยวไป เธอก้าวหน้าแล้วนะ
ประธานในตอนนี้ <laughs> ไม่ได้สิเลิกฝันได้แล้วนะ ประธานเคยพูดไว้ว่า ถ้าเจอสิ่งผิดปกติ หรือว่าคนที่กำลังตกอยู่ในกฎโดยไม่รู้ตัว ให้รีบแก้ไขก่อนที่มันจะรู้ตัว สิ่งที่ประธานพูดมีแต่เรื่องสิ่งประหลาดแล้วก็วิญญาณแค้น การฝึก ประธานไม่ได้สนใจอะไรนอกเหนือจากงานเลย เขาเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ เฮ้ย หรือว่า ฉันควรจะต้องถามคนอื่นดีกว่า
ว่าไง เสี่ยวไปโทรมาก่อนแบบนี้หายากนะเนี่ย
ฉันขอถามอะไรหน่อย ฉันน่ะสงสัยว่าประธานจะติดอยู่ในกฎของปีศาจน่ะ
ฮะ เขาเหรอ เขาทำตัวผิดปกติอย่างนั้นเหรอ
มันก็แค่ เขาสารภาพรักกับฉันนะคะ
เธอว่าไงนะ ได้ยังไงกัน บอกหน่อยสิ แล้วเธอคิดยังไงหรอ นี่พวกเธอไปได้ไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย เขาจีบเธอยังไงอะ
เอ้ยฟิวป้าข้างบ้านอีกแล้ว ฉันสงสัยจริงๆ
เสี่ยวไป ทำไมต้องเสียเวลาไปเก็บขยะด้วยล่ะ
ฉันก็เลยอยากจะถามว่าคุณมีเบอร์ของหน่วยพิเศษไหมคะ
<laughs> ฉันไม่มีหรอก ถ้าไม่แน่ใจก็อย่าติดต่อไปเลย แต่ฉันว่านะ เธอน่ะ คิดมากไปแล้ว
ไม่ใช่นะคะ คือว่าฉัน
ฉันว่าหมอนั่นน่ะ คงจะตกหลุมรักเธอเข้าแล้วล่ะ ถ้าเธอไม่เชื่อ ฉันจะถามให้ ฉันน่ะมีเบอร์ของโก๊ตนะ อันนี้ ฮัลโหล โก๊ตเงาบอกว่าช่วงนี้นายแปลกๆไปนายถูกปีศาจควบคุมหรือเปล่า หรือว่านายรุนแรงกับเขามากเกินไปหรือเปล่านะ ช่วงนี้เธอกับฉันคงเครียดแล้วก็คิดมากเหมือนกัน บางครั้งการอยู่คนเดียวมันก็เหนื่อย และเงาก็คือคนที่เข้าใจฉันมากที่สุด แต่ดูเหมือนว่า ฉันน่ะเป็นคนที่ทำให้เธอเครียดสินะ
โห
จริงๆแล้ว ฉันก็คิดว่าถ้าฉันมีชีวิตอยู่นานกว่านี้ ฉันคงจะขอเธอแต่งงานไปแล้ว หา เงารู้เรื่องนี้ไหมเนี่ย นายใจเย็นๆนะ จู่ๆนายทำแบบนี้ เธอก็คงจะสงสัยแน่ๆ
แต่งงาน
เข้าใจแล้ว ขอบใจนะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ได้ยินไหม เขาสนใจเธอจริงๆด้วย อย่าคิดมากไปเลยนะ ผู้ชายก็แบบนี้แหละ
พอเถอะคุณก็กล้าแหย่ประธานแค่ตอนนี้แหละทำไมไม่พูดต่อหน้าเขาล่ะคะ
<laughs> เสี่ยวไป เธอน่ารักจัง ฉันช่วยเธอขนาดนี้ ฉันเสียใจนะ ฉันจะชดใช้ให้ได้ยังไงดี
ฉันจะต้องเตรียมตัวทำภารกิจแล้ว ไม่คุยกับคุณแล้วบาย ฮะ รีบเตรียมตัวดีกว่า ถึงจะเป็นภารกิจกำจัดวิญญาณธรรมดาธรรมดาที่ฉันชินแล้ว แต่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ประธาน ฉันน่ะ ชอบงั้นเหรอ
ห้าทุ่ม45 นาที
ถึงแล้ว คุณฉางคะฉันเชียนอยู่ไปค่ะ มากำจัดวิญญาณ ช่วยเปิดประตูให้ด้วยค่ะ ถึงเวลาที่เรานัดกันแล้ว ฮะ
คุณเฉียนอยู่ไปใช่ไหมครับ ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ ผมเพิ่งกล่อมลูกให้นอนนะเชิญเข้ามาข้างในครับ
น่าจะใช้เหรียญสักหน่อย
คุณเฉียนอยู่ไปครับ ขอโทษที่ต้อนรับไม่ดีนะครับพอบ้านลากลับบ้าน ตอนนี้มีแค่ผมอยู่บ้าน ก็เลยช้าไปหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เชิญครับ คุณเฉียนอยู่ไป ดูดวงฮวงจุ้ยเป็นไหม
คงอยากรู้ว่าฉันมีพลังจริงหรือเปล่าสินะ โชคดีที่ท่านประธานกับคนอื่นๆ สอนวิธีรับมือกับคนแบบนี้มาแล้ว ฉันไม่ใช่สินแสค่ะ ฉันดูไม่ออกหรอกว่าฮวงจุ้ยบ้านของคุณดีหรือไม่ดี หน้าที่ของฉันมีแค่กำจัดวิญญาณค่ะ
ผมไม่ได้สงสัยในตัวคุณเลยนะครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว พอถึงเวลาก็เริ่มกำจัดวิญญาณได้เลยครับ
อีกไม่นานก็ถึงเวลาแล้วค่ะ
ในที่สุดก็เชิญคุณมาได้ บ้านของเราน่ะ มีผีอยู่ มันจะออกมาเฉพาะเวลาและวันแบบนี้ พวกเราเคยไปหาสินแสมาแล้ว แต่ก็ได้แค่ป้องกันตัวกำจัดมันไม่ได้เลย ก่อนหน้านี้ธุรกิจเครื่องประดับของผมรุ่งเรืองมาก ภรรยากับลูกๆก็แข็งแรง ครอบครัวก็อบอุ่น ผมคิดว่าจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดเลย แต่จู่ๆบ้านของเราก็ถูกสิ่งแปลกๆหลอกหลอน และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด
มันมาแล้วค่ะ คุณฉางหลบไปก่อนนะคะ ฮะ หายไปไหน ฮะ ย่าแล้ว
มาติดตามกันต่อนะคะ ว่าคิวบิกจะทำให้ความรักของเฉียนอยู่ไป และก็หยวนเจินซือสมหวังไหม โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ